มาดูในเรื่องของรถทัวร์กันบ้างนะคะ แน่นอนถ้าพูดถึงรถทัวร์เนี่ยต้องนึกถึงเจ๊เกียว ซึ่งเป็นผู้ประกอบการบริษัทยักษ์ใหญ่ของรถทัวร์ชื่อดังนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะเจ๊เกียวค่ะออกมาประกาศขายบริษัทเชิดชัยทัวร์ปิดตำนาน 65 ปีเจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทย หลังจากที่ผ่านมาเจอพิษโควิดเล่นงาน แล้วก็ค่าน้ำมันแพงทำให้ขาดทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ นางสุจินดาเชิดชัยนายกสมาคมผู้ประกอบการรถร่วมโดยสารบขส.และเจ้าของอู่เชิดชัยและบริษัทเดินรถเชิดชัยทัวร์ออกมาเปิดเผยค่ะว่าจากสถานการณ์โควิด -19 รวมทั้งปัจจุบันค่าน้ำมันดีเซลที่แพงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้บริษัทเดินรถได้รับผลกระทบอย่างหนักซึ่งบริษัทเชิดชัยทัวร์ที่มีรถอยู่กว่า 200 คันวิ่งทั้งสายภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางและภาคเหนือตอนนี้เหลือรถวิ่งอยู่แค่ 20-30% เท่านั้น อีกประมาณ 70% ต้องหยุดวิ่งรถจอดรถทิ้งไว้ที่อู่มานานกว่า 2 ปีแล้วเพราะประสบกับปัญหาขาดทุนเนื่องจากไม่มีผู้โดยสารและปัญหาราคาน้ำมันที่แพงขึ้นทำให้วิ่งรถแต่ละครั้งก็ไม่คุ้มค่ากับค่าโดยสารค่ะ โดยเฉพาะรถที่วิ่งสายยาวกรุงเทพไปยังจังหวัดต่างๆทั้งภาคอีสานและภาคเหนือตอนนี้หยุดวิ่งเกือบ 100% เหลือเพียงแค่สายสั้นๆอย่างกรุงเทพโคราชและจังหวัดในภาคตะวันออก เนื่องจากว่าหากนำรถออกวิ่งทุกคันก็จะต้องแบกรับภาระค่าน้ำมันไม่ต่ำกว่าเดือนละ 4 ล้านบาท อีกทั้งยังจะต้องมีค่าแรงคนงานค่าจ้างพนักงานและค่าจิปาถะต่างๆที่ต้องจ่ายอีกเป็นจำนวนมากด้วย ซึ่งบริษัทเชิดชัยทัวร์ประกอบธุรกิจร่วมโดยสารบขส.มานานกว่า 65 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2562 ที่ผ่านมาก็เริ่มประสบกับปัญหาขาดทุนอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งมาเจอการระบาดของโควิด -19 แล้วก็มาเจอกับค่าน้ำมันที่แพงขึ้นในขณะนี้ด้วย ทำให้ทางบริษัทได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ นอกจากนี้นะคะพฤติกรรมของประชาชนเองก็เริ่มเปลี่ยนไปหลายคนไม่นิยมขึ้นรถโดยสารที่บขส.แล้วหันไปซื้อรถเก๋งรถกระบะขับกันเองจนหมด ส่วนการเกิดขึ้นของสายการบินโลคอสต์นั้นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คนเลิกขึ้นรถทัวร์และหันไปใช้บริการสายการบินโลคอสต์แทนค่ะเพราะว่าค่าโดยสารก็ไม่ต่างกันมากนักแต่ใช้เวลาในการเดินทางรวดเร็วกว่าตอนนี้จึงต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเลิกประกอบธุรกิจรถโดยสารบขส.โดยขายบริษัทเชิดชัยทัวร์ออกไปเพื่อไม่ให้กระทบธุรกิจอื่นๆแม้ว่าจะรู้สึกถึงความเสียดายในเรื่องของเชิดชัยทัวร์แต่ว่าในเรื่องของธุรกิจถ้าหากทำต่อแล้วขาดทุนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำต่อไปทำไมค่ะ อีกอย่างเจ๊เกียวบอกว่าตอนนี้ลูกๆทั้ง 4 คนก็มีกิจการเป็นของตัวเองกันหมดแล้ว ทุกคนก็ไม่มีใครอยากสานต่อธุรกิจเดินรถบขส.เพราะว่ามีแต่ปัญหาและกำไรน้อย ประกอบกับตอนนี้เจ๊เกียวท่านก็อายุ 85 ปีแล้วนะคะ จึงไม่อยากจะเหนื่อยกับการต้องทนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในบริษัทที่ประสบกับปัญหาขาดทุนอย่างนี้อีกต่อไป อยากจะวางมือกับธุรกิจรถร่วมโดยสารบขส.และจะไปทุ่มเทเวลาให้กับธุรกิจอื่นๆที่ยังอยู่ อย่างเช่นธุรกิจต่อตัวถังรถโดยสาร ธุรกิจขายรถยนต์ และธุรกิจให้เช่าที่ดินค่ะ